คนค่ะ เห็นบ่ค่ะ บอสโจ เล่าเซอร์ไพรส์พ่อแหลมพี่น้องค่ะ เซอร์ไพรส์โดยการซื้อโทรศัพท์ iPhone ให้ พ่อแหลมพี่น้อง ความฮักความแพง
นะครับ โทรศัพท์ไอ
บอสโจเพิ่นว่า พ่อแหลมก็เป็นว่าจะเป็นคนในองค์กร
โทรศัพท์ iPhone เลยนะครับนี่
แล้วก็เป็นบุคลากรที่สำคัญที่สุด
ว้าวโทรศัพท์ iPhone เลยนะครับ
หลังจาก
ไปเสื้อไผ่ยายแหลมนะครับ
หลังจากบอสโจเนี่ย
นี่
อ่าได้ได้เสียพ่อสงกรานต์ไป ก็คือพ่อสงกรานต์นี่ก็คือเป็นพ่อ อ่าเป็นเจ้าของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะ หลังจากนั้นพ่อแหลมก็ได้เข้ามาจังหวะ นี่ก็ล่ะนี่ล่ะค่ะ บุคลากรที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือพ่อแหลม พออ่าพ่อแหลมนี่กับแม่นุ้ยนี่ก็ได้อยู่นำบอสโจมาโดนแล้ว ได้อยู่นำบอสโจมาโดนแล้ว มื้อนี้มื้อคืนนี่ อยู่วัดกุกกากเนาะบอสโจก็ได้ไปไลฟ์สดกับ แม่เฟิร์นเนาะค่ะเนาะแต่ความตั้งใจของบอสโจนั้นก็สิซื้อโทรศัพท์ให้พ่อโดนแล้ว เพราะว่าโทรศัพท์พ่อพ่อแหลมกับแม่นุ้ยนั่น จะเป็นลักษณะที่ถ่ายถ่ายรูปแล้วบ่บ่บ่ดีแล้วเนาะค่ะเนาะก็มีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงนี่แหละก็คือเป็นอ่า เขาเอิ้น เป็นเอ่อ เป็นผู้นำที่ดูแล เอาใจใส่บุคลากรในวงอย่างดีเนาะค่ะเนาะ ก็ดีใจนำพ่อแหลมแม่นุ้ยเนาะค่ะเนาะได้ iPhone สิบหกเนาะค่ะ ตอนแรกก็ตกใจลุ้นๆอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ พอจะ บอสเลาสิมักหาคอนเทนต์แบบนี้อยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเราฮักพ่อแหลมอยู่แล้วพ่อแหลมก็เท่ากับอ่าคนมาแทนพ่อสงกรานต์เนาะค่ะ นี่แหละคือความฮักความแพงของบอสโจ ยมนินทร์เนาะค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้ทุกคนได้เห็น บ่ว่าสิเป็นบุคลากร เบื้องหลัง หรือสิเป็นอ่าเบื้องหน้าเบื้องหลัง พอบอสโจเลาก็ดูแลเอาใจใส่ ทั่วถึงเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิเป็นแดนเซอร์ นี่ล่ะก็คือ อ่าเป็นผู้นำที่ สุดยอดอีหลีพี่น้อง ดูแลบุคลากร แม้กระทั่งเวลาพักผ่อนเรายังบ่มี ไสเราสิไปแล่นถ่ายหนังคายอ้ออีก ฝาก หนังคายอ้อแหน่เด้อค่ะเด้อเอาจั่งอีหล่าเว้าเลย พันล้านมัน มันน้อยเอาสามพันล้านเห็นบ่ค่ะ นี่แหละก็คือ ความอ่า คืออีหล่าได้ไปถ่ายหนังได้ไปดูเบิ่งแล้วมันก็เป็นลักษณะที่แบบว่าได้รู้ได้เห็นแล้วว่าหนังเป็นในรูปแบบใด อีหล่าได้ได้ฟันธงได้การันตีเลยว่าจ้างผู้ใดก็สามพันล้านเห็นบ่คะพี่น้องนี่ล่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจบุมี จี โอ ทู Official นะคะเนาะแล้วก็ขอบคุณ องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณ เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิงทุกคนบ้านฮักทุกหลังขอบคุณเด้อค่ะเด้อบูมี จี โอ ทู ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจ เด้อค่ะเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ